ธกสแจ้งตารางนัดรับเงินวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงวันที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เงินไร่ละห้าร้อยบาทรอบสองเงินช่วยเหลือชาวนาใครยังไม่ได้เช็คเลย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวนาทั่วประเทศนะคะ ก็มาพบกับปุ้ยจ๋าอีกเช่นเคยในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และปุ้ยจ๋าก็ยังอยู่กับข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องชาวนานะคะ ซึ่งกำลังได้รับเงินไร่ละห้าร้อยบาทรอบสองกันค่ะ ก็เฮกันทั่วประเทศเลยนะคะ วันนี้นะคะทางช่องปุ้ยจ๋านะคะ ก็มีจังหวัดใหม่นะคะ เป็นตารางนัดรับเงินนะคะเดี๋ยวเราไปเช็คพร้อมๆกันค่ะว่าปุ้ยจ๋าได้นำตารางของจังหวัดอะไรมาฝากนะคะ และก่อนจะไปเช็คนะคะ ปุ้ยจ๋าก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในการอัปเดตครั้งต่อไปค่ะธกสพร้อมจ่ายเงินสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทรอบที่สอง ธกสเริ่มจ่ายเงินช่วยเหลือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ตามนโยบายรัฐบาล เพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตกระตุ้นให้เกษตรกรดูแลรักษาข้าวให้มีคุณภาพดี ในอัตราไร่ละ ห้าร้อย บาทสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ จังหวัดชัยภูมิโอนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบหก ราย จำนวนเงิน แปดร้อยสามสิบแปดจุดหกแปด ล้านบาท สิบหก อำเภอ สิบเก้า สาขานะคะ สำหรับตารางที่ธกสนัดรับเงินชาวนานะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะธกสสาขาภักดีชุมพลนะคะ ตำบลวังทองวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตำบลบ้านเจียงนะคะ วันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตำบลแหลมทองนะคะ วันที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตำบลเจ้าทองนะคะ ในวันที่สี่มีนาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ ค่ะมาต่อกันที่ธกส.สาขาคอนสวรรค์นะคะ ตำบลคอนสวรรค์วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตำบลศรีสำราญนะคะ วันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตำบลบ้านโศกนะคะ วันที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตำบลช่องสามหมอนะคะ วันที่สี่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตำบลโนนสะอาดนะคะ วันที่ห้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตำบลห้วยไร่นะคะ วันที่แปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตำบลยางหวายนะคะ วันที่เก้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตำบลโคกมั่งงอยนะคะ วันที่สิบมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตำบลหนองขามนะคะ วันที่สิบเอ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะมาต่อกันที่ธกส.สาขาบ้านเป้านะคะ วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตำบลโนนทองนะคะ วันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลกุดเลาะค่ะ วันที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลบ้านหันนะคะ หมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่ห้าค่ะวันที่สี่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตำบลบ้านหันนะคะ หมู่ที่หกถึงหมู่ที่สิบค่ะ วันที่ห้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลบ้านหันนะคะ หมู่ที่สิบเอ็ดถึงหมู่ที่สิบเจ็ดค่ะ วันที่แปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตำบลหนองโพนงามนะคะ หมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่ห้าค่ะ วันที่เก้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หมู่ที่หกถึงหมู่ที่สิบห้าค่ะ วันที่สิบมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตำบลบ้านเป้าค่ะ หมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่แปดค่ะ วันที่สิบเอ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลบ้านเป้านะคะ หมู่ที่เก้าถึงหมู่ที่สิบสี่ค่ะมาต่อกันที่ธกส.สาขาเมืองพญาแลนะคะ วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตำบลในเมืองค่ะ วันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลรอบเมืองค่ะ วันที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลชีลองค่ะ ตำบลหนองนาแซงค่ะ วันที่สี่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลโคกสูงค่ะ ตำบลกุดตุ้มค่ะ วันที่ห้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลบุ้งค้าค่ะ ธกส.สาขาย่อยบ้านค่ายนะคะ วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลบ้านค่ายค่ะ วันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลหนองไผ่ค่ะ วันที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลโนนสำราญค่ะมาต่อกันที่ธกส.สาขานาฝายนะคะ วันที่สองมีนาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ ตำบลท่าหินโงมค่ะ วันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลซับสีทองค่ะ วันที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลห้วยต้อนค่ะ วันที่สี่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลนาเสียวค่ะ วันที่ห้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลนาฝายค่ะ สรุปให้ฟังอีกครั้งนะคะ ของจังหวัดชัยภูมินะคะ พ่อแม่พี่น้องชาวนานะคะ ทางธกสจะโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ สำหรับเงินไร่ละ ห้าร้อย บาทรอบสอง หรือเงินช่วยเหลือชาวนานะคะ ในส่วนของตารางนัดรับเงินนะคะ ก็คือพ่อแม่พี่น้องชาวนาที่ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ ทางธกสก็ได้นัดรับเงินตามวันเวลาที่ปุ้ยจ๋าได้กล่าวไปค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องจังหวัดชัยภูมิด้วยนะคะ ในส่วนของจังหวัดอื่นนะคะ ข้อมูลของจังหวัดอื่นนะคะ ถ้าปุ้ยจ๋ามีตารางแบบนี้นะคะ ปุ้ยจ๋าก็จะรีบนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ปุ้ยจ๋าก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ